สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ตลอด สาม ปีที่ผ่านมานะคะสถานการณ์โควิดทำให้บรรยากาศโรงเรียนของเราไม่สามารถที่จะจัดเรียนได้ตามสถานการณ์ที่ควรจะเป็นนะคะ ทีมบริหารของเราไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณยายของเด็กๆหรือป้าต้อยป้าติ๋วตลอดจนคุณครูทีมบริหารของเราทุกคนไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้อยู่เฉยเลยเราได้ปรับกระบวนทัศน์ได้ปรับกระบวนการเรียนการสอนในช่วงของการเรียนออนไลน์จนทำให้ เราผ่านวิกฤตโควิดในครั้งนั้นไปได้ค่ะโดยปกติแล้วในช่วงนี้เราจะปิดการรับสมัครนักเรียนไปแล้วนะคะเพราะว่าเราได้มีการเปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนมีนาคม แต่เนื่องจากสถานการณ์ที่ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจทำให้ผู้ปกครองไม่ ยังไม่นำนักเรียนมาสมัครเรียนแต่อย่างไรก็ตามณปัจจุบันนักเรียนของเราณวันนี้นะคะมีประมาณ หนึ่งพัน คนเศษถือเป็นกำลังใจให้กับทั้งคณะครูและก็ทีมผู้บริหารทุกคนเป็นอย่างดียิ่งค่ะ และตามที่ทราบกันดีนะคะว่า ถึงแม้ว่าการติดเชื้อของโรคโควิดจะยังคงมีจำนวนมากอยู่ แต่ก็ยังมีแนวโน้มที่จะประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำท้องถิ่นดังนั้นเราจึงกำหนดให้มีการเปิดภาคเรียนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมอย่างแน่นอนนะคะนอกจากนักเรียนใหม่ชั้นเตรียมอนุบาลและอนุบาลหนึ่งเท่านั้นที่เราจะให้มาเรียนในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ทั้งนี้เพื่อเป็นการปรับตัวของนักเรียนเก่าให้สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองและสามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องใหม่ที่จะมาเรียนในปีการศึกษานี้ค่ะ โรงเรียนอนุบาลชุมแพของเราเริ่มต้นก้าวแรก เมื่อเรามีเฉพาะชั้นอนุบาลนะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะจนในปัจจุบันนี้ห้องเรียนอนุบาลของเรามีจำนวนทั้งหมด สิบหก ห้อง ห้องที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะคือห้องเตรียมอนุบาลห้องที่หนึ่งค่ะซึ่งขณะนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีจำนวนณ วันนี้คือจำนวน ยี่สิบ คนโดยมีคุณครูประจำชั้นภายในห้อง สอง คนค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่จำนวนนักเรียนของเราเพิ่มขึ้นซึ่งโดยปกติแล้วจำนวนนักเรียนห้องเตรียมอนุบาลจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนสามารถที่จะเปิดห้องเตรียมอนุบาลห้องที่สองซึ่งอยู่ทางฝั่งตรงข้ามภายในห้องเรียนทุกห้องค่ะเราจะติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้แล้วก็มีกล้องวงจรปิดพร้อมทั้งมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวนะคะ และห้องเรียนฝั่งตรงข้ามค่ะคือห้องเตรียมอนุบาลห้องที่สองนะคะเราใช้ชื่อห้องนี้ว่าห้องนอนไหมค่ะ ภายในห้องเรียนก็จะมีเครื่องปรับอากาศ มีกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกันค่ะ ลำดับชั้นต่อไปก็คือนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือนักเรียนที่มีอายุครบสามขวบ หรือนักเรียนที่เลื่อนชั้นขึ้นมาจากชั้นเตรียมอนุบาล ในระดับอนุบาลหนึ่งของเราจะมีจำนวนห้องเรียนสี่ห้องเรียน นักเรียนสูงสุด ยี่สิบห้า คนต่อครูสองคนค่ะ การจัดนักเรียนเข้าห้องเรียนในปีนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนไม่ได้มาสมัครเรียนตามกำหนดเวลาที่เรากำหนดไว้ นักเรียนทยอยมาเรื่อยๆ แม้แต่ในปัจจุบันก็ยังคงทยอยมาอยู่ ดังนั้นการจัดชั้นเรียนในชั้นอนุบาลหนึ่งเราจึงจัดโดยการคละอายุค่ะแล้วก็นอกเหนือจากการคละอายุแล้ว เราก็ยังจะต้องดูด้วยว่าในแต่ละห้องเรียนนั้นมีจำนวนนักเรียนเพศชายและเพศหญิงที่ ที่ได้สัดส่วนกันหรือเปล่าค่ะ ส่วนชั้นอนุบาลสองก็จะเป็นการเลื่อนชั้นขึ้นมาจากชั้นอนุบาลหนึ่งและนักเรียนใหม่ที่มาเรียนในชั้นอนุบาลสองเราจะจัดแยกห้องเรียนอีกต่างหาก อนุบาลสองของเรามีจำนวน ห้องเรียนทั้งสิ้นห้าห้องเรียนค่ะมาถึงชั้นอนุบาลสามก็คือนักเรียนที่เลื่อนชั้นขึ้นมาจากชั้นอนุบาลสองเช่นเดียวกัน มีจำนวนห้าห้องเรียนเช่นเดียวกันค่ะ การจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนระดับอนุบาลนะคะ สิ่งที่โรงเรียนเล็งเห็นถึงความสำคัญก็คือ นักเรียนจะต้องมีความสุขในการมาโรงเรียนค่ะ นักเรียนอยากมาโรงเรียน อยากพบเพื่อน อยากพบครู ดังนั้นภายในบริเวณโรงเรียนของเราเริ่มตั้งแต่ห้องศูนย์สื่อเราภายในห้องศูนย์สื่อจะมีมุมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมุมบทบาทสมมุติ มุมบ้าน มุมกิจกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งทั้งหมดที่มีอยู่ภายในมุมที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นี้นะคะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ ภายนอกห้องเรียนของโรงเรียนของเรานะคะ จะจัดพื้นที่ทั้งหมดให้นักเรียนได้ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปีนป่าย การกระโดด การวิ่งเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้ รวมถึงการเล่นกระบะทราย การเล่นในมุมน้ำ ทั้งหมดเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้านค่ะ ในด้านวิชาการของเราจะเริ่มเรียนในชั้นอนุบาลสองค่ะ นักเรียนจะเริ่มมีการขีดเขียน มีงานเล็กๆน้อยๆกลับบ้าน ซึ่งตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองเป็นต้นไป ผู้ปกครองและโรงเรียนต้องช่วยกัน ฝึกความรับผิดชอบให้นักเรียนได้ทำแล้วก็ได้ส่งงานตามกำหนด อย่างน้อยการที่นักเรียนได้รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ก็ถือเป็นหนึ่งข้อที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับนักเรียนในวัยอนุบาลค่ะ จำนวนบุคลากรของระดับอนุบาลของเรามีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คนนะคะ โดยมีคุณครูจินวราตู้ซับค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการซึ่งดูแลรับผิดชอบ คุณครูระดับอนุบาลทั้งหมดนะคะ ห้องเตรียมอนุบาลมีครูสองคนในปีการศึกษานี้ค่ะ คือคุณครูครีมแล้วก็คุณครูนัทขออนุญาตใช้ชื่อเล่นนะคะ เอ่อส่วนอนุบาลหนึ่งค่ะ จะมีคุณครูบิ๋มห้อง เป็นครูประจำชั้นห้องจ่ามงกุฎ คุณครูเบียร์ห้องทองเอก คุณครูซันนี่ห้องช่อม่วง และคุณครูขวัญห้องเสน่ห์จันทร์ค่ะ อนุบาลสองของเรามีจำนวนห้าห้องเรียนค่ะ มีครูนิกเป็นครูประจำชั้นห้องพนมสวรรค์ ครูบุตรห้องรถสุคน คุณครูใบตอง ห้องปาหนัน คุณครูแพม ห้องช้องนาง และคุณครูน้อย ห้องพวงแสดค่ะ อนุบาลสามมีจำนวนห้าห้องค่ะ คุณครูเกตแก้ว เป็นคุณครูประจำชั้นห้องพระเพื่อน คุณครูแต๋วค่ะ เป็นครูประจำชั้นห้องพระแพง คุณครูยุห้องรจนา คุณครูแดงห้องมัทนพาธา และคุณครูกิ๊กห้องสกุลตลาค่ะ การแต่งกายของนักเรียนชั้นระดับอนุบาลนะคะ ในวันจันทร์ วันอังคาร และวันพฤหัสค่ะ นักเรียนจะใส่ชุดนักเรียนตามที่โรงเรียนกำหนดนะคะ ส่วนในวันพุธจะเป็นชุดพละเพื่อให้สอดคล้องกับระดับประถมศึกษา ซึ่งจะต้องใส่ชุดลูกเสือในวันพุธค่ะ วันพฤหัสใส่ชุดนักเรียนตามที่กล่าวไปแล้ว และในวันศุกร์เราจะใช้ชุดผ้าไทยค่ะ ก็คือเป็นชุดหม้อห้อมนะคะ กิจกรรมประจำวันของระดับอนุบาล เราจะเริ่มเข้าแถวในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที และจะปิดประตูในเวลา เก้านาฬิกาตรง ดังนั้นขอให้ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนอย่างช้าก่อนเวลา เก้านาฬิกาค่ะ ดื่มนมในเวลา สิบนาฬิกา รับประทานอาหารกลางวันเวลา สิบเอ็ดถึงสิบเอ็ดนาฬิกาครึ่ง นอนหลับพักผ่อนในเวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และรับกลับ โดยเราจะแบ่งรับการแบ่งรับเป็นช่วงนะคะ คือช่วงที่หนึ่ง คือนักเรียนเตรียมอนุบาลและอนุบาลหนึ่ง ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ส่วนชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม จะรับในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที สำหรับนักเรียนที่มีที่เป็นพี่น้องขอให้ยึดเวลาเอาของคนเป็นพี่ในการมารับค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการ เอ่อกระจายความแออัดของการจราจรบริเวณถนนหน้าโรงเรียนค่ะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่โรงเรียนจำเป็นจะต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือ การมาส่งนักเรียนขอให้มาส่งตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงแม้ว่าคุณครูจะมาเข้าเวรตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาครึ่งก็ตามแต่ว่าผู้ปกครองก็ไม่ควรที่จะมาส่งนักเรียนเร็วนักนะคะ เพราะว่านักเรียนยังเล็กอยู่มาก แล้วก็ไม่ไม่ควรเกิน แปดนาฬิกาสิบห้านาทีในช่วงเวลาที่เหลือก่อนเข้าแถวนักเรียนเขาจะได้มีมีมีความสุขรู้สึกสนุกสนานก่อนเข้าเรียนค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าภายในโรงเรียนหรือขึ้นบนอาคารเรียนทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการของการป้องกันโรคค่ะ เรื่องที่สองก็คือ เอ่อขอให้ผู้ปกครองช่วยเขียนชื่อของนักเรียนอย่างง่ายๆไม่ต้องลงทุนสูงนะคะอาจจะเป็นเพียงแผ่นกระดาษที่ติดบริเวณ หน้าอกนักเรียนหรือส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อให้คุณครู ได้นำนักเรียนเข้าห้องได้ถูกต้องค่ะและบนอุปกรณ์ทุกชิ้นของนักเรียนด้วยขอให้เขียนด้วยชื่อและนามสกุลค่ะ การรับนักเรียนกลับก่อนเวลาขอให้ผู้ปกครองแจ้งที่ห้องธุรการเท่านั้นนะคะไม่ควรที่จะฝากข้อความทางไลน์ในระหว่างวันค่ะเพราะว่าโรงเรียนไม่อนุญาตให้ครูใช้โทรศัพท์อาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของการแจ้งข่าวสารระหว่างวันได้ค่ะ การใช้เส้นทางในการมารับและมาส่งนักเรียนขอให้ผู้ปกครองใช้เส้นทางโดยเข้าทางด้านศาลเจ้านะคะแล้วก็ตรงผ่านประตูโรงเรียนเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเพื่อออกไปทางโลตัสเล็กค่ะ ในช่วงของการมารับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นในช่วงใดก็ตามขอให้ผู้ปกครองได้แสดงบัตรรับนักเรียนเพื่อแสดงกับคุณครูเวร ถ้าหากว่าผู้ปกครองไม่นำบัตรมารับ จะต้องมีการบันทึกซึ่งจะสร้างความยุ่งยากแล้วก็ อาจจะเกิดความ รำคาญเล็กๆน้อยๆกับผู้ปกครองได้ดังนั้นเราจึงขอร้องว่าทุกวันขอให้ท่านได้พกบัตรรับนักเรียนเอาไว้เพื่อแสดงกับคุณครูเวรค่ะ เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการติดต่อกับคุณครูทางกลุ่มไลน์นะคะ ขอแจ้งว่า คุณครูจะสามารถใช้โทรศัพท์ได้จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ช่วงพักกลางวันของคุณครู อีกครั้งหนึ่งที่คุณครูจะใช้ได้ก็คือหลังนักเรียนเลิกเรียนคือหลังเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นค่ะ ดังนั้นผู้ปกครองที่มีเรื่องราวสำคัญสำคัญใดๆควรที่จะฝากเรื่องไว้ ก่อนเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็ การป้อนยา บางครั้งที่แม่ตุ้ยเห็นนะคะผู้ปกครองจะฝากว่าให้คุณครูช่วยป้อนยาให้ด้วยคิดว่าในช่วงเวลานี้คงจะไม่มีการฝากให้คุณครูป้อนยาแล้วเพราะสิ่งที่ปกครองควรทำก็คือถ้านักเรียนป่วยควรที่จะให้นักเรียนได้หยุดพักจนกว่านักเรียนจะหายดีก่อนค่ะ อีกประการหนึ่งก็คือในระหว่างวันเราจะไม่อนุญาตให้คุณครูใช้โทรศัพท์ ดังนั้น คุณครูจึงไม่สามารถถ่ายรูปนักเรียนส่งให้ผู้ปกครองได้ ยกเว้นกรณีที่มีกิจกรรมพิเศษ ซึ่งคุณครูจะขออนุญาตและแม่ตุ้ยก็จะอนุญาตเป็นเรื่องๆไปค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านคะ เมื่อนักเรียนจบชั้นอนุบาลสามจากโรงเรียนของเรา และก็ประสงค์ที่จะเรียนต่อในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในปีการศึกษาหน้า เมื่อสถานการณ์เป็นไปอย่างในปัจจุบันนี้ เราก็จะมีการประเมินเพื่อจัดชั้นเรียนในปีการศึกษาหน้า ซึ่งโดยปกติเราจะจัดให้เสร็จสิ้นภายในช่วงต้นเดือนมีนาคมค่ะ ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านมีความมั่นใจในคุณครูของเราค่ะ คุณครูของเราเป็นครูมืออาชีพ แม่ตุ้ยพยายามเน้นกับคุณครูเสมอว่าให้ดูแลนักเรียนทุกคนเหมือนกับเราที่เป็นแม่แล้วดูแลลูก เราห่วงใยลูกของเรายังไง ขอให้คุณครูห่วงใยกับนักเรียนเช่นเดียวกัน น้องอนุบาลชุมแพของเราจะต้องเป็นคนที่มีคุณภาพ เติบโตไปเป็นพี่ประถมที่มีความสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ